โลกกำลังเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเทคโนโลยี เศรษฐกิจ และสังคม เทศบาลตำบลด่านสำโรง คือหน่วยงานที่พร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าประชาชนจะมีคุณภาพชีวิตและสังคมที่ดี ทั้งด้านสุขภาพ ความปลอดภัย การคมนาคม การศึกษา เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ทั้งในปัจจุบันและอนาคต บนพื้นที่ขนาด 7.35 ตารางกิโลเมตร เทศบาลตำบลด่านสำโรง ตั้งอยู่ในตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในด้านอุตสาหกรรมและธุรกิจการค้า และมีประชากรอาศัยอยู่กว่า 55,000 คน จาก 27,000 ครัวเรือน แม้จากลักษณะทางภูมิประเทศของเขตเทศบาล จะมีอาคารพาณิชย์และบ้านเรือนประชาชนเป็นจำนวนมาก แต่ประชาชนก็สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวก ผ่านระบบการคมนาคมอันทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รถประจำทางสาธารณะ เชื่อมโยงด้วยถนนสายหลัก อาทิ ถนนศรีนครินทร์ ถนนแบริ่ง ถนนสุขุมวิท และถนนวัดด่านสำโรง ด้วยความผูกพันใกล้ชิดกับชุมชนมานานกว่า 40 ปี เทศบาลตำบลด่านสำโรง เข้าใจถึงความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างลึกซึ้ง เราจึงสามารถกำหนดวิสัยทัศน์ได้อย่างแม่นยำ สู่การลงมือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และวางรากฐานสำหรับอนาคตที่สดใส การยกระดับการให้บริการเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชน คือหน้าที่สำคัญของเทศบาลตำบลด่านสำโรง เราพร้อมให้บริการตั้งแต่การงานด้านทะเบียนราษฎร์ งานทะเบียนทั่วไป งานรับชำระเบี้ยภาษี ค่าธรรมเนียมต่างๆ ในเขตพื้นที่เทศบาล รวมไปถึงงานอนุมัติอนุญาตการก่อสร้างอาคาร ตัดต้นไม้ และงานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคต่างๆ ของเทศบาลตำบลด่านสำโรง อีกหนึ่งภารกิจของเรา คือการดูแลความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ ทางเทศบาลจึงมีการให้บริการรถดับเพลิง และการรับแจ้งการเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้น เราก็ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีอย่างระบบกล้อง CCTV เข้ามาช่วยในการทำงานเพื่อยกระดับบริการอีกด้วย ในส่วนของงานด้านสวัสดิการสังคมนั้น เราก็มีการให้บริการที่ครอบคลุมในทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แรกเกิด จนกระทั่งวัยเกษียณ เพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนในเขตพื้นที่จะได้รับการดูแล และมีคุณภาพชีวิตที่ดี และส่วนสุดท้ายคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาตลอด คือการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานของเทศบาลอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบัน เราได้พัฒนาช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนผ่าน Traffy Fondue และ Facebook Fanpage เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายของการยกระดับบริการให้มีมาตรฐานสากล เราจึงคำนึงถึงการให้บริการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยมีช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์ โทรศัพท์ หรือการเข้ามาติดต่อด้วยตนเอง นอกจากนี้ การให้บริการต้องมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในด้านของความรวดเร็ว การเอาใจใส่ช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ และการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที ที่สำคัญอีกประการคือ ต้องทำงานด้วยความโปร่งใส ประชาชนสามารถเข้าถึงและตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ได้อย่างชัดเจน รวดเร็ว และเปิดรับฟังความคิดเห็น ในยุคที่สังคมโลกเชื่อมโยงกันมากขึ้น การศึกษาของชุมชนต้องได้รับการพัฒนาให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง เทศบาลตำบลด่านสำโรง สนับสนุนในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ดังที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลด่านสำโรง ได้มีหลักสูตรการออกแบบ 2 มิติ และ 3 มิติ การเขียนโปรแกรม การเวิร์กช็อป 3 มิติรวมไปถึงหลักสูตร Kid Bright Programming เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะและความรู้ที่จำเป็นสำหรับการทำงานในโลกอนาคต การเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับชุมชน คืออีกภารกิจที่สำคัญของเทศบาลตำบลด่านสำโรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาสวนสาธารณะเทศบาลตำบลด่านสำโรง เพื่อให้ประชาชนมีพื้นที่สีเขียวในการพักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกาย นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ของคนในชุมชน รวมไปถึงการเป็นพื้นที่แห่งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สร้างบรรยากาศแห่งการพักผ่อน ได้ใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติ ทำให้ผู้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งร่างกายและจิตใจ เทศบาลตำบลด่านสำโรง เรายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบคมนาคม เพราะเราเชื่อว่าระบบคมนาคมที่ดีคือรากฐานของการพัฒนาชุมชน เพิ่มความสะดวกในการเดินทางให้แก่ทุกคนอย่างเท่าเทียม พัฒนาเศรษฐกิจให้เติบโต ลดปัญหาการจราจรและมลพิษทางอากาศ ชุมชนของเราจึงถูกเชื่อมต่อด้วยระบบการคมนาคมอันทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบราง ทั้งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตรงถนนศรีนครินทร์ และรถไฟฟ้าสายสีเขียว ตรงถนนสุขุมวิท และยังมีถนนสายหลักที่มีความปลอดภัยหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นถนนศรีนครินทร์ ถนนแบริ่ง และถนนวัดด่านสำโรง ด้วยความเชื่อมโยงของโครงข่ายในระบบการคมนาคมของเทศบาลตำบลด่านสำโรงที่สะดวกสบาย จึงนำมาซึ่งการเติบโตทางเศรษฐกิจ สร้างอาชีพและรายได้ให้กับชุมชน เกิดเป็นศูนย์กลางทางการค้า จึงทำให้เกิดการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึง ระบบสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพ คือหัวใจสำคัญของการดูแลชุมชน เทศบาลตำบลด่านสำโรง เน้นการสร้างระบบสาธารณสุข และงานส่งเสริมสุขภาพที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ มีความเท่าเทียม รวดเร็วทันเวลา เจ้าหน้าที่พร้อมออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยที่เข้าไม่ถึงการรักษา เช่น ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุ เพื่อส่งต่อไปยังการแพทย์ฉุกเฉิน และโรงพยาบาลตามสิทธิ์ในจังหวัดสมุทรปราการ ผ่านการให้ความสำคัญกับการยกระดับการให้บริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพ ด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย รวมไปถึงการรณรงค์การป้องกันโรค และให้ความรู้สุขภาพแก่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง ความเจริญรุ่งเรืองของเทศบาลตำบลด่านสำโรง เกิดขึ้นจากความร่วมมือของหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชน เอกชน หน่วยงานรัฐ และผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก ทีมงานของเทศบาลตำบลด่านสำโรง ถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญ ที่มุ่งมั่นสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คนในชุมชน ทั้งในด้านการบริการภาครัฐ ระบบสาธารณสุข การศึกษา เศรษฐกิจ การคมนาคม และสิ่งแวดล้อม เราร่วมมือกับผู้คนในชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต เพิ่มภูมิต้านทานเพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ เราภูมิใจกับความสำเร็จที่เห็นเป็นรูปธรรมในวันนี้ แต่ไม่เคยหยุดนิ่ง และมองหาโอกาสในการพัฒนาอยู่เสมอ เพราะเราเชื่อว่าการสร้างอนาคตที่ดีต้องเริ่มทำวันนี้ที่ด่านสำโรง